กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันผุสดีตามไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ก็ก่อนอื่นท่านประธานคะท่านต้องขอขอบคุณ ทางสสท.นะคะที่ มีความพยายามนะคะที่จะทำหน้าที่สื่อในฐานะสื่อซึ่งท่านบอกไว้ว่ามุ่งมั่นเป็นสถาบันสื่อสาธารณะที่สร้างสรรค์สังคมคุณภาพและคุณธรรมนะคะดิฉันตระหนักว่าท่านคงต้องพยายามอยู่มากพอสมควรภายใต้ภาวะของสังคมที่เป็นที่รับรู้กันไปเลยว่าทั้งคุณภาพและคุณธรรมนั้นกำลังเสื่อมลง ท่านประธานคะประเด็นหลักๆที่น่าเป็นห่วงและก็น่ากังวลที่สุดสำหรับดิฉันเองมีอยู่2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือเรื่องของการใช้วิจารณญาณในความเป็นสื่อปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สภาวะที่ไม่ปกติ ในประเด็นนี้ดิฉันได้เคยคุยกับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะอภิปรายนะคะก็จะขอผ่านไปแต่มีประเด็นที่สองท่านประธานคะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยและวัฒนธรรมสิทธิมนุษยชน ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ ฉันคิดว่าควรต้องถือเป็นรากฐานแล้วก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับสังคมประชาธิปไตยคุณภาพและคุณธรรม ดิฉันมีประเด็นที่อยากจะกล่าวถึงโดยเฉพาะนะคะท่านประธานคะคือเรื่องของความเสมอภาคระหว่างหญิงชาย รวมไปถึงทัศนคติในเรื่องนี้ที่เป็นรากฐานความคิดที่สำคัญของวัฒนธรรมสิทธิมนุษยชน ดิฉันมั่นใจว่าท่านประธานเองก็คิดอย่างนี้เช่นเดียวกัน ท่านประธานคะดิฉันพบในรายงานหน้า34นะคะว่าท่านได้แพร่ภาพออกอากาศละครนะคะ เรื่องสอว.ห้อง2รุ่น44เป็นละครซีรีส์นะคะ ซึ่งในรายงานระบุไว้ว่าเป็นเรื่องที่ได้รับการตอบรับอย่างสูงจากผู้ชม แล้วก็ความโดดเด่นของละครเรื่องนี้อยู่ที่การรู้ประเด็นคุณค่าของผู้หญิง ในบริบทสังคมไทย ซึ่งยังต้องได้รับการสนใจและเปลี่ยนแปลงทำให้ประเด็นสถานภาพผู้หญิงในสังคมไทย กลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการหยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดเมื่อนำละครเรื่องนี้แพร่ภาพออกอากาศ ท่านประธานคะเพียงแค่มีการพูดถึงสถานภาพผู้หญิง ก็คงจะยังไม่เพียงพอแน่นอน ที่จะสร้างความเสมอภาคระหว่างหญิงชายให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ท่านประธานทราบใช่ไหมคะ ว่ารากเหง้าของปัญหาเรื่องนี้คือทัศนคติของผู้คนในสังคมความเชื่อค่านิยม ที่รับรองว่าชายเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น จึงไม่ค่อยได้ให้คุณค่า ของความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงสักเท่าใดนักหรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่เทียบเท่าผู้ชาย ที่ดิฉันพูดอย่างนี้นะคะดิฉันต้องขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่าง แล้วก็จะเป็นคำพูดเป็นภาษิตเป็นคำพังเพยนะคะซึ่งถึงแม้จะใช้กันมาในอดีต มาถึงปัจจุบันก็ยังได้รับการส่งต่อมาพูดกันแม้แต่ที่ในสภาขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่างเช่น การใช้คำว่าหน้าตัวเมีย การใช้คำว่าไปนุ่งผ้าถุงการใช้คำที่บอกทำอย่างนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย คำเหล่านี้ท่านประธานคะถึงแม้จะมีอยู่ในพจนานุกรมและถึงแม้จะเป็นสำนวนที่ใช้กันมาใน อดีตแต่ทั้งหมดนี้มันล้วนสะท้อนให้เห็นจริงๆว่าการมีพฤติกรรมอย่างนี้คือเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาเช่น เวลาพูดถึงหน้าตัวเมียหรือไม่ใช่ลูกผู้ชายจะหมายถึงการทำหรือพฤติกรรมที่มันอาจจะขี้ขลาด ไม่กล้าทำตรงไปตรงมาแอบแอบซ่อนซ่อนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งดิฉันคิดว่าแล้วก็รายงานการวิจัยก็ระบุชัดเจนนะคะว่ามันเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมถึงความไร้คุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ท่านประธานคะถ้าเผื่อว่า เราอยากจะช่วยกันสร้างเสริมสังคมคุณภาพและคุณธรรมจริงๆแล้วก็ท่านคงจะต้องช่วยกันทำหน้าที่ตรงนี้ให้หนักแน่นนะคะเพื่อที่จะได้คลายปมทัศนคติตรงนี้ที่มีมาแต่อ้อนแต่ออกและท่านเองเป็นสถานีที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของการมีรายได้จะต้องทำละครให้มันไปสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแต่ว่าท่านสามารถที่จะสร้างสรรค์สังคมได้จริงๆเลยท่านประธานคะดิฉันก็เลยอยากจะขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะว่าที่รายงานท่านระบุไว้ว่าประเด็นสถานภาพผู้หญิงในสังคมไทยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงมากที่สุดนั้นเนี่ย พูดถึงในแง่ใดคะ ในคำถามที่สองท่านได้มีการประเมินประสิทธิผลของการแพร่ภาพออกอากาศละครเรื่องนี้ในแง่ของการเปลี่ยนทัศนคติหรือการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ชมหรือไม่อย่างไรคะ คำถามที่สาม ทางสสท.ได้คิดวางแผนจะส่งเสริม สร้างทัศนคติที่ดีเพื่อจะนำไปสู่เรื่องความเสมอภาคระหว่างหญิงชายบ้างหรือไม่อย่างไรนะคะ เช่นเดียวกันคำถามเหล่านี้เนี่ยจะส่งไปสู่เรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตยด้วยท่านประธานคะสุดท้ายดิฉันอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการและผู้บริหารของสสท.ด้วยนะคะว่าเนื่องจากสื่อโทรทัศน์ณวันนี้รายงานการวิจัยก็ยังคงยืนยันว่ายังคงมีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงทีเดียวต่อผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหล่อหลอมทัศนคติจึงอยากจะร้องขอท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการของสสท.และผู้อำนวยการนะคะ อยากให้ได้คิดถึงจริงๆเรื่องของการร่วมสร้างสังคมคุณภาพคุณธรรมที่ท่านเขียนไว้ในวิสัยทัศน์โดยเน้นเรื่องของการสร้างความเสมอภาคระหว่างหญิงชายอย่างจริงจังแล้วก็สม่ำเสมอเพื่อจะทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมประชาธิปไตยคุณภาพและคุณธรรมอย่างแท้จริง